สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง Pop Off Patriot นะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่ง comeback มาให้ได้ดูกันนะฮะ ไม่รู้วันนี้เป็นอะไรนะฮะสองวงที่ comeback มาที่เรารอเนี่ยก็คือรอคอยกันมานานมากๆกว่าจะ comeback รอบนี้ Day ซิก ก็ comeback กันมาแบบครบวง ห้า คนแล้วนะฮะ หลังจากที่คราวที่แล้วมาเป็นแบบ Event of Day ใช่ไหมมี สาม คน แต่รอบนี้ครบวงแล้วจ้า ดีใจมากๆนะฮะ ที่ในที่สุดเราก็จะได้ฟังเพลงของพวกเขาแบบครบๆกันสักทีนะฮะ พูดถึง Day ซิก เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าเรื่องของคุณภาพเพลง คุณภาพดนตรี แล้วก็รวมไปถึงเนื้อหาของเพลงเนี่ยคือดีมากๆ เป็นแบบว่าเกรด A บวกบวกบวกนะ เป็นถือเป็นอีกวงหนึ่งที่คุณภาพเพลงไม่เคยด้อย ไม่เคยแบบว่า drop เลยจริงๆ ทุกครั้งที่เขาปล่อยเพลงมาไม่ว่าจะเป็น Event of Day หรือว่าเป็น Day ซิก แบบครบวงก็คือเพลงแบบจับจิตจับใจมากอะทุกคนเนื้อหาแบบเหมือนเอามือเรามาแบบบีบหัวใจอย่างเงี้ยดูแล้วแบบน้ำตาคลอเกือบทุกรอบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยเพลงจะออกมาแนวไหนนะ แน่นอนสิ่งที่เราจะไม่ลืมก็คือกด ซี ซี เพื่อดูความหมายของเพลงนะ เพราะว่าสำหรับ Day ซิก เนี่ยเราจะต้องฟังไปด้วยดูไปด้วย แล้วก็อ่านความหมายไปด้วยทำอย่างเดียวไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะ ตื่นเต้นอยากดูมากๆแล้ว อยากดูอยากฟังมากๆแล้ว อยากรู้ว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ กับเพลงใหม่ของ Day ซิก ครับ เพลงชื่อว่า You Make Me ก็ไปดูกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง เอ้ยรอบนี้มาเป็นแบบมีเนื้อหามีนักแสดงมาอีกแล้วแป๊บนึงนะ ขอเพิ่มเสียงนิดนึง
벼랑 끝에 선 채로 끝인 것 같아도 아직도 난 여기 있 어.
เนี่ยประโยคแรกมาก็บีบหัวใจแล้วอะ
주 저앉 지도 않은 채로 두 발 땅에 딛고 안간힘을 쓰고 있어.
โหเนื้อเพลงดีมาก
없으면 다 불가능일 거야.
โอ้พี่เจ คิดถึงเจมาก เมนเราอีกคนนึงนะฮะ
왜 이렇게 버티잖아. 한 발짝 한 발짝 발걸음을
โอ้ยคิดถึงซองจิน
한 발짝 한 발짝 무거워도 이어가.
เนี่ยเพลงเนื้อหาแบบหนักอีกแล้วอะ
놓지 말아줘.
โอ้ยแต่บีทมันมากเลยอะ
네가 있다는 게 나에게는
โอ
마 지막 희망 한 줄
้ โอ้ยเนื้อหาแบบ ค่อนข้าง feel good อยู่นะ มีความหม่นหม่นแต่ feel good อยู่อะ โอ้ยเสียงยองเค main เราอีกหนึ่งคนนะฮะ โอ้ เสียง โอ้ยขนลุก โอ้ยขนลุกขนลุกเอ้ย beat ดีมากกลองดีมาก Dowoon beat กลองดีมาก Dowoon โอ้ย เอ็ม วี เศร้าอีกแล้วเหรอ no โอ้ไม่อยากให้ เอ็ม วี เศร้าเลยอะ
변할 건 없어. 또 바랄 건 없어. 그대로일 거야.
โอ้ลุ้นแทน
모든 게 흘러갈 거야.
พระเอก เอ็ม วี มุมข้างหน้าเหมือนโยฮันเลยอะ
너라는 행복을 찾았기에 너라서 난 흔들리지 않아. 그러니 난
แล้วยังจะขับรถเนาะ
울지 말아줘.
โอ้เสียงเจ โอ้โอ้ยขอขอฟังเสียงเจมั้ย โอ้ โอ้เจลุคนี้ดีมาก โอ้ยไม่ ชอบความร็อกอะ นี่แหละ Day six โอ้ breakdown breakdown
네가 있다
โอ้วันพิวเสียงบีบหัวใจมากเลยอ่ะ
너에게는 마지막 희망 한 줄기의 빛이니까
ขนลุก โอ้ชอบโน้ตรันเมื่อกี้ขอฟังอีกรอบได้ไหมอะ
빛이니까
โอ้ ชอบความ rich ของเสียงยองเคมากเลยอะ พี่ไบรอัน พี่ไบรอันเท่มาก โอ้เสียงแต่ละคนและกลองด้วยอืม หน้าเหมือนโยฮัน เฮ้ย เอ็ม วี ไม่เศร้า เอ็ม วี ไม่เศร้า ขอขอบคุณที่ เอ็ม วี ไม่เศร้า โอ้ยเป็นเพลงแบบ มีความหม่นแต่แบบว่ามันก็มีความ positive เนาะ เหมือน message บอกกับ My Day ทุกคนเลยอะว่าถึงแม้มันจะหนักหนาชีวิตจะหนักหนาแค่ไหนเจออะไรถาโถมก็ตามรู้สึกเหมือนจะไม่ไหว แต่ถ้ามี My Day เราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะ เหมือนเป็นแบบ Ray of Sunshine ของพวกเขา เนื้อหาดีมาก เนื้อหาโคตรดีแบบประทับใจมากๆ รักเพลงของ Day ซิก มาก แล้วรอบนี้มันมีความร็อกขึ้น จากครั้งก่อนๆเนาะจากครั้งแบบอย่าง Day ซิก มันก็มีความร็อกอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอย่างครั้งที่ผ่านๆมาอาจจะ drop ความเป็นร็อกลงนิดนึง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยตัว beat ตัวเพลงมีความร็อกเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งเราชอบมาก ๆ เลยนะ โห Dowoon คือตีกลองได้มันมากอะเพลงโคตรเพราะเนื้อหาโคตรดีทำเราขนลุกได้ตลอดทั้งเพลงแล้วเนื้อเสียงแต่ละคน โอ้โห คือเทคนิคการใช้เสียง การใช้เสียงหลบ การใช้ head tone ad-lib note run แต่ละคนคือเหมือนกับเอาเทคนิคมาซ้อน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 กันแบบ punch คนฟังได้ไม่หยุดเลยนะ คือทุกแง่มุมของเพลงอ่ะ ดีมากๆ คุณภาพแบบดีโคตรๆประทับใจไม่เสียแรงกับการรอคอยนะฮะ ก็ My Day ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเพลงนี้กับ comeback ครั้งนี้นะ เราได้สั่งอัลบั้มไปแล้วนะฮะ แล้วก็หวังใจว่า Shopee จะ ส่งมาไวๆนะ เพราะว่า Shopee ปกติเนี่ยก็ส่งช้าตลอด แต่ว่าพอดีว่าเราอะอยากได้การ์ด เพราะว่า Shopee เหมือนจะแถมการ์ดที่เป็นของ With Drama มั้งรู้สึกถ้าเราจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น With Drama แหละ คือเราอยากได้การ์ดอันนั้น เราก็เลยตัดใจสั่งกับ Shopee ไว้ถึงแม้เราจะรู้ว่าเออมันจะต้องรอของนานเป็นพิเศษนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เรามารอดูกันว่าเราจะได้อัลบั้มเมื่อไหร่นะฮะ แล้วก็ทุกคนสั่งอัลบั้มกันไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็คิดยังไงบ้างกับเพลงนี้กับ comeback ครั้งนี้ เพลงนี้หรือว่าเพลงอื่นๆในอัลบั้มนะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับวันนี้ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วถ้ามีอะไรใหม่ๆ กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย